ไหววะเนี่ย หนบมือ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เจ๋งขึ้นว่ะ
เฮ้ยโท
ว่าไง
ทวิตตี้ออกหน่อย
ไหน เออ ลองหน่อยดิ อืม เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เห็นปะหายไปเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้ ว้าว